สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันกับปู่อีกแล้วนะครับ ในช่องครัวขึ้นรานะครับ วันนี้นะครับปู่จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูการผัดขิงของคุณย่านะครับ ไปชมกันเลยนะครับ การผัดขิงในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรของอาม่านะครับ อาม่านี่ก็ตอนนี้อายุประมาณ แปดสิบ แล้วนะครับ ก็แก่แล้วเป็นคนจีนนะครับ ซึ่งถ่ายทอดมาถึงลูกนะครับ คุณย่าวันนี้ก็จะมาทำการผัดขิงสูตรอาม่า ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับ ก็มีขิงนะครับ น้ำตาล เกลือ พริกไทย ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวนะครับ และรสดีนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนั้นนะครับ ตามปู่ไปเลยครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ หั่นขิงนะครับ
ปอกปอก
เริ่มด้วยการปอกเปลือกนะครับ
ปอกเปลือกออก
ปอก
ขิงเนี่ยเป็นขิงไม่แก่นะคะ ไม่เชิงอ่อนไม่เชิงแก่ค่ะขิง
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็ล้าง
หลังจากที่เราปอกขิงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับล้างเศษผงเศษดินนะครับ ที่เราปอกไม่หมด ให้สะอาดนะครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาขิงมาฝานบางๆนะคะ ฝานให้เป็นแผ่นบางๆก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะซอยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการซอยค่ะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าต่อไปเราจะทำยังไงค่ะ เราก็ซอยอย่างนี้ค่ะ กระทั่งหมดนะคะ หลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาน้ำของขิงออกก่อนนะคะ โดยใช้เกลือนะคะ ใส่เกลือพอประมาณค่ะ เกือบช้อนโต๊ะนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็ขยำเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำนะคะ เอาเกลือกับขิงนี่นะคะ ขยำเลย ขยำจนกว่าน้ำของขิงจะออกมานะคะ ลดความเผ็ด ลดความขมของขิงนะคะ เวลาเราไปซื้อตามตลาดจะเห็นว่าขิงนี่ยังแข็งโดเดโดเดอยู่เลยนะคะ แต่ของย่าเนี่ย เดี๋ยวจะคั้นเอาน้ำออกสักสองครั้งค่ะ เดี๋ยวสังเกตนะคะ น้ำขิงจะออกมาเยอะมาก
อันนี้เราใช้เกลือนะครับ
ค่ะ มันจะทำให้ตัวขิงเนี่ยอ่อนตัวด้วยค่ะ ใช้เกลือเนี่ยให้ขิงอ่อนตัวลงค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องการความเค็มนะคะ เกลือจะช่วยให้ขิงอ่อนตัวลงแล้วบีบคั้นได้ง่ายค่ะ เริ่มอ่อนแล้วเห็นไหมคะ
เราใช้เกลือนะครับประมาณ
ก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะรอบหนึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไป
รอบละ รอบละ เดี๋ยวทำสองรอบ
แล้วเราก็ขยำบีบนะครับ
อืม เหมือน
เพื่อให้น้ำขิงนั้นออกมานะครับ
ที่น้ำขิงเริ่มออก
ตอนนี้สังเกตเห็นนะครับ น้ำขิงเริ่มออกมาแล้วนะครับ
ยังขยำไปเรื่อยๆค่ะ
ขยำไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำขิงนะคะ รอบแรกเห็นไหมลูก เยอะเลย
น้ำขิงออกมาเยอะเลยนะครับ
อืม เราจะบีบออกหนึ่งรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคั้นรอบที่สองค่ะ อันนี้คือรอบแรก นี่ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
น้ำขิงล้วนๆเลยค่ะ
น้ำขิงล้วนๆเลยนะครับเนี่ยครับ
เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะคะ
แค่ขยำกับเกลือนะครับ เราจะทำการขยำกับเกลือนะครับ ทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับสองครั้งนะครับ เมื่อครบสองครั้งแล้วนะครับ ก็นำน้ำสะอาดนำมาล้างนะครับ
บีบเล็กน้อยค่ะ เอาเกลือออกนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ
ล้างเพื่อเอาเกลือออกบ้างนะครับ
ค่ะ เราล้างสองครั้งก็พอนะคะ อ่อนนุ่มเลยค่ะ
ล้างน้ำสะอาดนะครับสองครั้งนะครับ
ค่ะ อ่อนนุ่มนะคะ
อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะครับ
เนื้อ
การผัดขิงครั้งนี้เราก็จะปัดผัดขิงไก่
เนื้อน่องค่ะ
เนื้อน่องนะครับ
เลาะเนื้อน่องออกมานะ เนื้อน่องมันจะหนึบหนึบลูกเวลากินไม่ยุ่ยเหมือนเนื้ออกค่ะ
เริ่มด้วยการใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ย่าจะมีกระเทียมเจียวใส่ไปหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาขิงลงไปผัดก่อนนะคะ เริ่มแรกก็เอาขิงลงกระทะก่อนเลยค่ะ ลงไปผัดน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ บ้านย่าใช้น้ำมันหมูจ้ะ แล้วเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ อ่าเริ่มจากน้ำมันหอยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง ค่ะก็ได้ค่ะ ชูรสย่านะคะ นิดนึงค่ะ รสดีนิดนึงนะคะ อืม ใส่ก่อนค่ะ ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ต้องใส่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยใส่ไปเลยนะคะ เยอะๆโอเค แล้ว ผัด น้ำมันไก่ออกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะให้แห้งสักนิดนึงนะคะ ขิงนี่ยังมีน้ำออกอยู่นะคะเนี่ยขนาดเราคั้นออกไปเยอะแล้ว เราผัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ใส่ กระเทียมเจียวเลยนะคะ กระเทียมเจียวเนี่ยถ้าเราใส่เนี่ยมันจะหอมกว่ากระเทียมดิบที่เราลงไปผัดกับขิงนะคะ กลิ่นมันจะหอมกว่ากันค่ะ ใช้กระเทียมเจียวเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะน้ำมันไก่มันออกมา ผัดไปจนให้มันแห้งกว่านี้สักนิดนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เอาใกล้เสร็จแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นได้แล้วนะคะ น้ำมันไก่ออกดีจังเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เริ่มหอมแล้วนะครับ
โอเค เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตักขึ้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดขิงสูตรอาม่านะครับ สูตรนี้ขอบอกเลยนะครับ สี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ สูตรนี้ก็ยังปัจจุบันยังทำอยู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง นำไปทำนะครับ รับรองว่าอร่อย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีอาม่ากินแล้วชื่นใจครับ สำหรับผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดสับตะไคร้นะครับ ใส่ใบมะกรูดให้ปู่กับย่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ กินไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์กันด้วยนะ
เออค่ะ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
อืม เก่งมากค่ะลูก
เก่งมากเลย